ได้ โดยไม่ต้องสนใจว่ามันเป็น sideway หรือเปล่า เพราะการสร้าง sideway คือการสร้างกรอบ มีขึ้นและมีลงอยู่ในกรอบนั้นอยู่แล้ว แต่ยิ่งถ้าเกิดมันอยู่ด้านบนแล้วเป็นเทรนด์ด้วยอย่างตรงนี้เป็นเทรนด์ด้วย ก็ยิ่งดี แต่แค่พอมันลงมาข้างล่างปุ๊บ เราก็ต้องระวังตัวแล้ว โดยใช้กลยุทธ์นี้ ที่ย้ำตอนแรกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการจุดเข้าหรือจุดออก เราต้องการแค่โอกาสที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พอร์ตเป็นบวกเท่านั้นเอง แล้วก็สุดท้ายครับ สไลด์แรกสุดที่ห้ามลืมเลย มีแต่ฝั่งบวกไม่ได้ เราต้องคำนึงถึงฝั่งลบด้วย มีวินัยในการ cut loss มีวินัยในการ take profit มีวินัยในการเอาดอกเบี้ย เอาผลกำไรมาลงทุนให้มันเกิดทบต้นอย่างต่อเนื่อง มีวินัยในการควบคุมตัวเองในระยะยาว ไม่ว่าจะเทรดสั้น เทรดยาว หรือเทรดรอบไหน ก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่าขาดทุนครับ มีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับโอเค ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ตัว Willy เปอร์เซ็นต์ R เนี่ยทางฝ่ายวิจัยคลาสสิกโกเนี่ยจะมีจะมีบทวิจัยสำหรับการเทรดสั้นเท่านั้นนะครับ ลงในหนังสือ Money and Wealth กับการเงินธนาคารในในช่วงเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับเรียกว่าอะไรอะเทรดไม่เกินสามแท่งอะเล่นสั้นจริงๆ มีการทดสอบกับราคาทองคำไว้ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ ถ้าสนใจตัว indicator นี้โดยเฉพาะก็ลองซื้อหามาอ่านได้เดือนหน้านะครับ แล้วก็ถ้ามีใครอะไรติดใจสงสัยก็ผมยังยืนอยู่ที่บูธคลาสสิโกห้องข้างๆนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ
ฮัลโหลค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณสัพพการปัทมบริสุทธิ์นะคะจากทางนะคะบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สนั่นเองนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะจากทางอีกหนึ่ง